สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้จะพาพี่น้องซี่อ่ามาตามต่อแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังครับผมครับอาจารย์พานทองโทรหาด่วนครับพี่น้องเนาะ ครับโทรหาด่วนครับหลังจากที่งวดว่าหันโอ้สุดยอดครับผม เพิ่นให้น้องอูครับผม ห้าเจ็ดศูนย์ตัดเล่นห้าเจ็ดครับผมกับเจ็ดศูนย์ครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง เลขอาจารย์พานทองครับ เอาในคลิปนี้ก็ เพิ่นจะมา ย้ำโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับผม แนวทางตัวเลขอาจารย์พานทองอย่าเผลอได้อครับพี่น้องเม็ดเดียวหางเดียวตามสไตล์เพิ่นคือเก่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทอง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟัง ที่เด็ดกับอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ฮัลโหล
อาจอาจารย์ครับ คือเสียงหนุ่มนะครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับผม หนาว
โอ้ย เสียง หนาวหนาวบอกว่าออกเลยบานนี้
ครับ
ป้าตัวอากาศหนาวทั่วถึงกันหมดเลยเนาะครับผมนี่
โอ้หนาวทั่วถึงหมดแล้วล่ะ
<laughs> อยู่ชลบุรีก็หนาวครับผม ครับ อุดรก็หนาวครับ
ครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์โค้งสุดท้ายครับที่เด็ด จัดเน้นๆคือเก่าครับผม
เออผมว่า ผมว่าหกนี่มันจะเป็นบนไหม
หกนี่บ่ครับ
ครับ
หก
หกกับเก้า
เอาเป็นว่าสรุปในคลิปนี้ก็ได้อาจารย์ครับผม
ครับ
ครับ
เอา
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เอาให้เลยอะ
ครับผม
เหรอ
ครับผมพร้อมแล้วครับผม
เออ
บน
บน วิ่งเก้าหลักสิบ
วิ่งเก้าหลักสิบ
ครับ จับคู่
สามตัว
แปดเก้าหก
แปดเก้าหกนี่คือว่าชุด ชุดขัดกะทิหัวกะทิแล้วบ่ครับนี่
ครับ
ครับ แปดเก้าหก
ล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเหรียญก่อนเด้อครับผม
ครับตัดเลนก่อน
กัน กันไว้
ครับตัดกันไว้ก่อน
แปดเก้า เก้าหก แปดหกแต่ว่าเน้นไปที่เก้าหกนี่นะครับผมสิบหน่วยเพิ่น
ครับครับ
ครับ ตัดกันไว้นำ ล่าง
ล่าง วิ่งสี่หลักสิบ
วิ่งสี่หลักสิบ
ครับ
ครับผม
จับคู่สี่เกตครับ
จับคู่สี่เจ็ด
ครับ
โอ้ยำโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ครับ โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
หนาวเร็วหนาวรออยู่หนาวครับวะ
ครับ หนาวครับผมเฮียนอยุทงอีกวันนี้
โอ้เย็นอยู่ตรงอีกเนาะ
รับลมเต็มๆเลยครับ
รับร่มเต็มเต็มเลยเนาะ
<laughs> ครับบ่ธรรมดาครับผม
โอ้มันคือสิหมอกหลายเนาะ
หมอกบ่ค่อยมีไหมครับ
บ่
มีบางอันเดือนมหันมีหมอกอยู่วันนี้บ่มี
เออ
มีใต้ตะลม
เดี๋ยวนี้มี เดี๋ยวนี้เออ เดี๋ยวนี้มีแต่เย็นกับเย็นกับหนาวเนาะ
ลม ครับเย็นกับหนาว
เออ
อัน บ่รู้ว่าสิหมดมื้ออื่นหรือว่าสิยาวไปฮอดปีใหม่ก็บ่รู้ครับนี่
มันมันมันยังบ่หมดดอก
<laughs> ยาวหมดบ่
ครับ
อืม
มันก็สิยาวฮอดปีใหม่อยู่
ยาวฮอดปีใหม่ครับ
ครับ
ดังไฟผิง
ครับ
ปีใหม่ตากแดด
ครับตากแดดเราจี้กับจี้ซะแซ่บๆใส่บวงปลาแดกด้วย
<laughs> โอ้ ของแท้เลยนี่
ว้ายถ้าใครจังหน่อยป้าทั่ว
ครับ
<laughs>
<laughs>
มันคักที่นี่แหละ
แม่นอยู่ครับผม
<laughs>
นี่แหละครับผมบรรยากาศเก่าๆครับพี่น้อง
ครับ
บรรยากาศเก่าๆ
โอ
ดังไฟ้ผิง
ครับ
เอา
นั่งตีวงกันเนาะ
ครับตีวงกัน
โอ้ยอ้อมโคลงโค้งบ้า
ครับ
คักที่นี่แหละ
ครับครับผม
เออ
กินข้าวอยู่หันเลยพร้อม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองครับผมโทรด่วน
ครับ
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 ย้ำตัวเลขให้แล้ว
ครับ
บนเก้าหลักสิบแปดเก้าหกครับ แปดเก้าเก้าหก
คิดว่าคิดว่ามานะหวยตัวเนี้ย
ครับผม
ครับ
คิดว่ามาครับผม แปดเก้าหกนี่
แต่ ผมว่าซีมันสิเป็นล่าง
สี่ลางครับผม
ครับสี่ล่างสี่เจ็ดครับ
จัดให้สี่เจ็ด เม็ดเดียว
ครับ
อย่าลืมเด้อครับผมเพิ่น หนึ่งสี่เต็มเต็มผู้เดียวเลยเด้อครับผมงวดนั้น ครับ
ครับ
จัดเต็มเต็มเลยหนึ่งสี่
ครับ
ครับ เอา
เอาแค่นี้
ครับ
แค่นี้ครับ
ครับผมเก่ามาเชียร์กับขอบคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผมครับ
ครับ ครับผม
โชคดีปีใหม่ได้โชคได้ลาภใหญ่ไปน้ำกันครับผม
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเพิ่นก็มาย่ำเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทอง ครับเม็ดเดียวเช่นเคยครับ เพิ่นก็ ว่างเลขไว้ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ว่าขัดแล้วเด้อครับผมขัดแล้วนิ่งแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับวิ่งเก้าหลักสิบ ครับบน สามตัวบน แปดเก้าหก แปดเก้า เก้าหก แปดหกอันนี้คือเก่ามาเชียตัดครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ตัดเพิ่นอยากให้แบบตรงๆแหละครับผม แปดเก้าหก แปดหลักร้อยเก้าหลักสิบ หกหลักหน่วยจังซี่ครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขล่างครับผมเลขล่าง วิ่งล่างสี่หลักสิบครับพี่น้อง สี่หลักสิบ จับคู่ล่างเม็ดเดียวครับตามสไตล์เพิ่นคือเก่า สี่เจ็ดครับผม ครับ สี่เจ็ดเน้นๆครับพี่น้องเนาะ ครับเอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยก็ขอให้ได้รับโชค อ่าใหญ่ไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะถูกหวยและเงินไปน้ำกัน แนวทางที่นำเสนอมาสู่พี่น้องพี่ก็ขอให้ ได้โชคได้ลาภกันเต็มๆ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขที่ยัง อ่าหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องเนาะก็มีอีกหลายเส้นอยู่ครับผมอย่างเช่น เลขพม่าครับผมเลขสูตรพม่าครับพี่น้อง ครับก็ยังบ่ทันได้มาครับผม พ่อหลองครับผมคาดว่ามื้อแลงเด้อครับพี่น้องเจอกันเลขพ่อหลองครับผม ก็จะลงคลิปมื้อแลงนี่ครับพี่น้องเลขพ่อหลอง ครับเลขตั้งหลักของพ่อก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเลขตั้งหลักหรือว่าเลขวิ่งเลขวิ่งตั้งแต่ตามมาเข้าตลอดเด้อครับผมเข้าทุกงวดว่างหันก็เพิ่นให้แปดก็เข้าครับพี่น้อง วิ่งแปด ครับเอาถ่ายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ